ค่อยๆปล่อยลงไปดึงเบรกมือไปด้วย ดึงเบรกมือเดี๋ยวไหล มันจะเหยียบตรงนี้ วิ่งไปวิ่งไป มันด้วย ทำลายไปทำลายธรรมชาติแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
เดินหน้าหน่อยพี่เดินหน้า
ตัวไหนพี่เดินไปยืนเลยพี่ รอแล้วค่อยๆปล่อยลงไปดึงเบรกมือไว้ด้วย
เกียร์เดินเบาๆเกียร์หนึ่งนะเดินเบาๆเดินหน้าหน่อยพี่เดินหน้า
ดึงเบรกมือเดี๋ยวไหล มันจะเหยียบตรงนี้ วิ่งไปวิ่งไป มันด้วย ทำลายไปทำลายธรรมชาติแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย ตัวไหนพี่เดินไปยืนเลยพี่ รอแล้ว
เกียร์เดินเบาๆเกียร์หนึ่งนะเดินเบาๆต้อง
<laughs> <laughs>
ผมไม่หมุนกูจะพลิก ไม่งั้นไม่เหมือนเขา สารกูจะไม่หมุนนะกูไม่หมุนกูจะพลิกเหมือนเขา
ไปไปไป
เหลืออีก2 นาที
ไปไปเองไปเอง
ถูกต้อง
ดึงช่วยกันลงไหมดึงไป พอแล้วพอแล้ว ไปเว้น โอเคไปเร็วเร็วเร็ว
ไปไปไป
ไปไปไป โอเค เอาเว้น เว้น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  เว้น
รอด้วย
กดแอร์เดี๋ยวเพื่อนแตกกดแอร์ด้วยกดแอร์ลง เดี๋ยวเพื่อนแตก
ยก
ยิงแอร์ค้างไว้ใส่แอร์ด้วยยิงแอร์ด้วยค่อยๆขึ้น เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง ไป ยังไม่พอยังไม่พอ ดึงเบรกมือด้วยเวลาลงดึงเบรกมือด้วยเดี๋ยวหน้าทิ่ม ไปดึงเบรกมือไว้ดึงเบรกมือไว้ค่อยๆวิ่ง วิ่งวิ่ง วิ่ง เนี่ยเดี๋ยวติดเนี่ยเดี๋ยวรีบขุดเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องเดินหน้า
เร็วเร็ว เร็ว มันต้องใช้เกียร์ไอ้หู โอ้
ครับลงเลยคนลงเลยครับ
โอ้โหแน่นอน ปล่อยอีก ปล่อยอีก สายอะไรเนี่ย เดี๋ยวต่อสายไฟก่อน สายไฟยังไม่ได้ต่อเลย แหมลงปั๊มช้าเหลือเกิน โอเค เข้ายัง เบรกไว้ ไป
เก็บก่อน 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 เก็บก่อน
ลมไม่พอ
ไปไปไป ขวาขวาขวา ไป ไปไปไปโอเค
มันจะแต่งข้างบน
มา
ไหนลงทุน มาถึงหน้าเลย เอ๊ะมาเลย
มาเลย
มาเลยมาเลย ทีละเส้น
ปล่อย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 มาเลย
โอเค เอาไปอีกเส้นหนึ่ง ตามเอาสแกนมา
ตามลงมาตามลงมา
ยกนี่เลย
โยนเลยโยนเลย
ไปเลยยกนี่เลย โดนหามอีกต่างหาก
ไปสร้างอ่ะขอยันลงหน้ามันทำหรอ
เอาไปเลยดึงไปก่อนดึงไปก่อนดึงไป ขึ้นรถขึ้นรถ หมุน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 
เอาสลิงออก
โอเค ดึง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 ได้แล้ว เอาไป เดี๋ยวไปดูกันไปดูกัน
ลงมาก่อนลงมาก่อนเดี๋ยว
ละ
ข้ามไปดิ สาวเชือกข้ามไปอ่ะ
เย้ เย้
หมดยังหมดยัง
หมดเวลาแล้ว หมดแล้ว อ๋อหมดแล้วเดี๋ยวรถพังเอง
พอแล้ว
ทีมนี้กำลังใจเพียบค่ะ โอ้ลูกกกกกก
สาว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 สลิง ต่อขวาหน่อยต่อขวา ไปเลยไปเลย เก็บไว้เก็บไว้
ยัง เกาะไม่ถึงเกาะไม่ถึง
เกาะไม่ถึงเดินหน้าลงมาต่อ
ไม่ถึงต้องเดินหน้ามา ไม่ถึง
เชือกมีเปล่าเชือกมี
เดินหน้ามา
เชือกโยนมาเลย เชือกโยนมาเลย หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว โอเคไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เก็บเลย เก็บตะลิ่งหายหน่อย